ท่านผู้ฟังทั้งหลายวันนี้วันที่22กรกฎาคม2 5 2 1เป็นวันเสาร์สองตอนนี้บันทึกวันเดียวกันไล่เลียก,กันตอนแรกลืมบอกเพราะกำลังป่วยเวลาที่บันทึกนี้วันนี้ต้องลางท้องมันป่วยมากแต่ก็ไม่เป็นไร แต่เมื่อมันใกล้จะตายก็ตายกับธรรมะของพระพุทธเจ้าเป็นของดีการพูดเรื่องตายรู้สึกจะเฟอ้อเป็นบรรดาญาติโยมแต่ความจริงไม่เฟอ้อความตายเป็นของจริงแก่มากก็ตายเร็วนั่นหมายความความแก่คืบคลานเข้ามามาก็มาถึงความตายเดินใกล้เข้ามามันก็ไม่เป็นไร แต่ก่อนจะตายถ้ามีแรงอยู่ธรรมะของพระเจ้าที่มีความเข้าใจขนาดไหนก็จะพยายามถ่ายทอดไว้แต่ว่าถ้าจะให้หมดมันก็ไม่หมดแน่เพรความเข้าใจนี่ดึงอมาใช้ให้หมดไม่ได้แน่ในบางอย่างก็เกินวิสัยของบุคคลผู้รับฟังก็ขอพูดแต่เข้าที่มันจะพึงพูดได้ <c oughs> เอามาถ่ายทอดกันไว้ ถ้าไม่เหมือนกับของไครก็ต้องของอาภัยด้วยเพราะต่างคนต่างทำต่างคนต่างได้ก็รวมความว่าคําว่าได้ไม่ไหมายความว่าเป็นพระอริยาาียเจ้าเครื่องหมายความต่างคนคาว่าได้ก็หมายถึงว่าได้ในความในการปฏิบัติตามคําสอนพระพุทธเจา้านั่นเองจะไปโมเมปาตานังอว่าคนพูดเป็นพระอริยะมันจะผิดมันจะผิดหรือไม่ผิด ก็ไม่ควรคิดแต่คิดว่าไม่ควรพูดดีกว่า <c oughs> เรามาปฏิบัติตามท่านจะเป็นอะไรหรือไม่นั้นอย่าไปสนใจถ้าไปสนใจกับการบรรลุนั่นบรรลุนี่มันจะเป็นมาณะกิเลสนกิเลสตัวนี้จะทําให้พวกเราพังลงบายภูมิก็เป็นว่าตอนนี้ไปก็ขอพูดรืออารมณ์วพราะอนาคามี เรื่องระง,งับตีวรเห็นจะไม่ต้องบอกกันนะถ้าก็คนพูด <c oughs> ว่าคนฟังมีฐานะไม่เสมอกันมีกําลังใจไม่เท่ากันนิวรณห้าคือความรักทางระหว่างเพศแล้วก็ความโกรธความง่วงฟุ้งซ่านอารมณ์สงสัยอย่าให้มีในใจถ้าอยากฟังละเอียดถอยหลังไปฟังอนุสติ ตอนนี้ไปก็เริ่มจับลมให้ใจเข้าออกให้ใจเข้าให้ใจออกรู้ตามที่ฝึกมาแล้ว <c oughs> ยายพูดมันจะช้าสิ่งที่ต้องทำเวลานี้อนาคามีที่สำคัญก็คือพรมิหารสี่อันนี้ต้องยกพรมิหารสี่ขึ้นมาเป็นพื้นฐานเป็นชาญน รวมรวบกับกายยกตาโนติกาสุภกรรมฐานต้องสองอย่างนี้เป็นฌานถ้าอย่างนี้ไม่ทึงไม่ถึงฌานสีไไ่ไม่ไม่ไม่มีหวังในความเป็นพระอนาคามีนี่ว่าการตําแนวของตํารานะตามแนวของการปฏิบัติอีกเรื่องหนึ่งต่างหากถ้าตามแนวของปฏิบัติจริงๆเมื่อถึงระโสดาบันแล้วเขาไม่เข้าอนาคามีกัน เขาจับอารมณ์พอรหันเลยอารมณ์พ่อรหันเขาจับตัวท้ายคือตัดอวิชชาตัดความรู้สึกพอใจในมนุษย์โลกเทวโลกกับพรหมโลกที่มีความรู้สึกมนุษย์โลกดีพรหมโลกดีเทวโลกดีไม่มีเขาต้องการนิพพานตรงแ้วหันเข้าไปตัดโลภโทสะโมหะเขาลอกกันย่อๆแบบนี้นะ เมื่อแล้วก็เห็นร่างกายแล้วเอาจิตเข้าไปวางเฉินในร่างกายในวัตถุทุกอย่างจะเพิ่มพูดเลยนี่ว่ากันเขาถึงเขาทําถึงปะโสดาบันแล้วเขาเข้าอย่างนี้เขาไม่เข้าอนาคามีกัน,นแนารมของคนก็ไม่เท่ากันกําลังวาสนาบรารมีไม่เท่ากันถ้าไปพูดแบบนั้นคนที่กําลังใจไม่ถึง บารมีคือกำลังใจเต็มถ้าคนที่กำลังใจเต็มไม่ครบบารสนาบารมีไปถึงรหรันก็ยุ่งอันนี้ทั้งหมดว่าตามตำราตามวิสุทธิมรรคก็หันมาจาับพรมพระนาคามีอันดับแรกพรม,มีหารสี่พรม,มีหารสีนี่ต้องเป็นฌานแต่ไปพรมีหารสี่เมื่อกี้พูดว่าต้องเป็นฌานสี่ ถ้าไปอารมณ์คิดเป็นชานสีไม่ได้แต่เป็นชาญหนึ่งได้แต่มีอารมณ์ทรงตัวคือมีพรมิหารสีเกาะใจเต็มอัตรา <c oughs> ตัดความโกรธความพยาบาทออกไปนี่ความจริงก็จะข้ามตัวนิดไม่เป็นไรนะตัดความโกรธความยาบาตออกไปเสีย มีแต่รม์ความรักความสงสารความหวังดีและก็เฉยในเมื่อเกินวิสัยอารมณ์ต่างๆอยู่ในกฎเกณฑ์ของธรรมดาจำไม่ดีว่านัตถิโลเกออนินทิโตที่พระพุทธเจ้าทรงตัสว่าคนไม่ถูกนินทาเลยไม่มีในโลกข้อนี้เป็นข้อที่สำคัญที่สุด คนจะตกในสภาพของความโกรธได้กับเพราะถ้อยคำของคนอื่นในเมื่อคนอื่นเขานินทาว่าร้ายเขาเสียดสีเขาดา่าเราไม่ชอบใจเราก็โกรธตอนนี้ถ้าอารมณ์ของพระอนาคามีเห็นเขาเสียดสีเขาดา่าเขานินทาเขาว่าร้าย แทนที่จะโกรธแต่ท่านมีเมตตาอยู่แล้วเมตตาความรักก็ไม่โกรธไอ้คนรักแถมกลับสงสารสงสารเพราะอะไรเพราะว่าคนยิ่งมีจิตบริสุทธิ์เกิดขึ้นมากไปด่าเข้าไปนินทาเข้าไอ้ผลร้ายมันก็สะท้อนกลับไปหาคนด่าคนนินทานหนักก็มีความสงสาราาคิดว่าคนนี้มีจิตวุ่นวาย มีความหลงผิดเพราะถ้อยคำของคนจะทำให้คนอื่นเป็นไปนตามถ้อยคำของเรามันเป็นไปไม่ได้เราอยากจะแช่งเขาตายเขาก็ไม่ยอมตายจะด่าเขาเป็นสัตว์เราก็ม่เขาก็ไม่ยอมเป็นสัตว์จะแช่งให้เขาป่วยไข้ไม่สบายเขาก็ไม่ป่วยไข้ไม่สบายในเมื่อเป็นไปไม่ได้ตามนั้นอารมณ์คลุ้มมันก็เกิด มันก็กลุ่มมากกลุ่มมากนะเข้ามีแต่ความเดือดร้อนกินไม่ได้นอนไม่หลับยิ่งคิดประทุษร้ายเขาแบบไหนก็ตามคนถูกที่คนที่ถูกเราคิดประทุษร้ายเขายังไม่มีอะไรเขายังกินได้นอนหลับตามปกติแต่คนคิดในเมื่อมีความคิดยังไม่สมหวังก็วางแผนเรื่อยๆไป กินไม่ได้นอนไม่หลับอะไรเกิดขึ้นสิ่งที่เกิดขึ้นมาก็คือโรคประสาทติดตามมาเมื่อโรคประสาทเข้ามาถึงเป็นอะไรบ้างเริ่มเป็นคนบ้าป <c oughs> กติความบ้าก็มีอยู่แล้วเพิ่มความบ้ามาอีกเพราะความโกรธคนมีอารมณ์โกรธก็เหมือนคนบ้า สิ่งไรที่ไม่น่าจะทำบาจาจหยาบใครไม่น่าจะทำอาการหยาบใครไม่น่าแสดงออกก็แสดงออกก็เป็นความบ้าที่รักษาได้ยากหมอแผนโบราณก็ดีหมอแผนปัจจุบันก็ดีไม่มีความสามารถรักษาโรคนี้ได้ฉะนั้นขอท่านหลายจนละความบ้าหันก็มาจากความดีที่เมรมณมเยือกเย็น <c oughs> คือตั้งเมตตาเป็นที่ตั้งกรุณาความสงสารมุตตาจิตอ่อนโยนยอมรับน้อถือความดียินดีด้วยอุมเบกขาสิ่งใดถ้าเกินวิสัยเขาด่าเขาว่ามาไม่ชอบใจเราก็วางเฉยก็คิดว่าเราจงอย่าต่อต้านคนบ้าต้องคิดเหมือนพระที่พระพุทธเจ้าถึงคิด ถ้ามีพรามสี่คนมาดา่าไม่ใช่เวลาเดียวกันเพื่อนด่าแล้วเพื่อนอีกเพื่อนอีกสามคนก็มาดา่าด่าเหมือนกันเมื่อด่าจบเ็าก็ชี้มือมือชี้หน้าพระพุทธเจ้าบอกว่าพระสมณโคดมแกแพ้ข้าแล้วพระพุทธเจ้าถามว่าตถาคตแพ้เธอตรงไหนล่ะเขาก็บอกว่าแกข้าดา่าแกแกไม่ดา่าตอบแกแกแพ้ข้า พระพุทธเจ้าก็ทรงตัดว่าพรามณดูสม,รมพรามณะดูก่อนพรามตถาคตมีความรู้สึกว่าบคุถถาคคลใดโกรธตถทาคตมาถ้าตาทาคตโกรธตอบตาทาคตน่ะเร็วกว่าคนนั้นนะก็บังเอิญพรามทั้งสี่คนเป็นบัณฑิตอยู่บ้างฟังถ้อยคําแบบนี้แล้วก็ตกใจคิดว่าเราเร็วมากเสร็จแล้วนั่งกระยองยกมือไหว้ขอเข้ามา ขอฟังเทศแล้วก็บวทในที่สุดก็เป็นพระอรหรันต์ฉะนั้นท่านนักปฏิบัติจนถือระบบตามที่พระเจ้าทรงปฏิบัติมาไม่ใช่ว่าท,ท,ที่แรกมันก็อาจจะนิ่งเฉยๆอดใจที่หลังอดนานๆเข้าใจมันชินใจจะมีรมปกติเห็นหน้าคนมีความรักเห็นหน้าสัตว์มีความรัก รักมาแล้วเกิดความทงสารถ้าเขาได้ดีดีใจกับเขาร่ว <c> ม <oughs> ดีใจร่วมกับเขาถ้าเขามีภัยหนักช่วยไม่ได้ก็วางเฉยไม่ซ้ำเติมรมีหารสี่นี้มีไวส้สำหรับตัดปฏิฆะคือความไม่พอใจอารมณ์ที่เข้ามากระทบกระทั่งทำห้เราไม่พอใจแม้แต่เล็กน้อย ถ้าเราถูกด่าหนักเราก็ไม่โกรธถ,ถูกด่าเบานินทาเบาเราก็ไม่โกรธกรกะทั่งนิดหน่อยเราก็ไม่มีความรู้สึกอย่างนี้เป็นพระนาคามีอันดับแรกยังได้ครึ่งพระนาคามีถ้าหากว่าเราใช้พรมิหารสีไม่เป็นที่ถูกใจกําลังใจไม่เข้มแข็งพอก็คุมพรมิหารสีไว้ใช้กับสินเป็นกาลัง กสินที่จะใช้คือกสินสีแดงสีเขียวสีขาวสีเหลืองสามสีนี่อย่างใดอย่างหนึ่งทำกสินให้เป็นชานสีกสินทำชานง่ายเป็นกรรมฐานหยาบไทากสินให้เป็นชานสีเมรมทรงตัวกําลังของชานสีของกสินจะเข้ามาคุมพรมิหารสีได้ดีมาก เราสามารถมีกำลังตัดก,กินเลสคืโลบคือโ,โทสะความโกรธได้ดีโทสะปฏิฆาในอารมณ์กระทบก,กระทั่งโทสะเป็นความโกรธนี่ใน,นเมื่อปฏิบัติในกสินสี่อย่างอย่างใดยอย่างหนึ่งกสินที่อย่างนี้ไม่ต้องใช้ทั้งสี่อย่างนะใช้อย่างใดยอย่างหนึ่งอยากจะทราบคอยฟังรายละเอียดในตอนที่พูดเรื่องกสินข้างหน้า ในนื่งกับสินทรงฌานสีแล้วอารมณ์ปกติจะสามารถทรงพรมิหารสีได้ดีในเวลานั้นร่วมกันก็ต้องคำมาหาสก,กายยตทิฏฐิความรู้สึกของร่างกายคือต้องเข้ามาเห็นว่าร่างกายนี้เป็นนิจังมันเป็นของไม่เที่ยงทุกขังเป็นทุกอนัตตาสลายตัวในที่สุด ร่างกายนี่มันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราเราไม่มีในร่างกายร่างกายไม่มีในเราเลยนั่งโกรธหาตะวักตะบุยอะไรอารมณ์โกรธเป็นอารมณ์ของอบายภูมิเราทิ้งมาจากประสดาบันแล้วอารมณ์นี้คืออารมณ์ต้องการอบายภูมิเราทิ้งมาจากประสดาบันถ้าเรามาโกรธตอนนี้เรากลับไปอบายภูมิอีกความประสดาบันก็สลายตัว อย่าลืมว่าจิตเข้ามาถึงจุดนี้แล้วความเป็นพระโสดาบันไม่สลายนะพระอริยเจ้าเนี่ท่านได้แล้วก็ได้เลยไม่มีคำมาเสื่อมไม่มีคำมาถอยหลังมีแต่ดีขึ้นในเมื่อพระมีหานสีมาตั้งกบสิ้นสี่ทรงตัวมาจับสก,กาแยทิตฐิใหาร่างกายมันต้องพังต้องสลายตัวอารมณ์โกรธก็ไม่มี มีความรู้สึกตามความ,มจริงว่าไอ้คนดา่ามันก็ตายคนถูกดา่าก็ตายวาจาดา่าก็สลายตัวไปเป็นนตตาพูดแล้วกว็าหายไปไม่มีอะไรเป็นเครื่องยึดถือไม่มีอะไรก่อตัวแค่นี้ก็พอเดี๋ยวจะไม่จบตรงที่นียต่อไปก็เป็นการเข้ามาตัดกรรมฉันทะใช้สกก,กายกตานุสติเอาสุปกรรมฐาน ตามที่กล่าวมาแล้วในอนุสติกายยตาอนุสติกายมีาการสาสองเอาธาตุสี่เข้ามารวมด้วยให้การทัทีสองมาจากธาตุสี่คือธาตุน้ำธาตุดินธาตุลมธาตุไฟนี่จะไม่ธิบายไม่ใช่ตำรามันไม่มีความแน่นอนเต็มด้วยความสกกรกโสโครกนี่ความสกกรกมาจากไหน ร่างกายเราเลี้ยงด้วยอาหารอาหารที่กินเข้าไปทั้งหมดเนี่ยมันเป็นอาหารมาจากพื้นฐานในความสุขภลกปุ๋ยที่ทำให้ต้นไม้เกิดพืชเกิดมันสุขภโกปลาและสัตว์มีน้ำเลือดัำเหล,ลืองน้ำหนองมีข่าวสุขภโลกทั้งหมด,ดวเวลาที่เราจะกินอาหารก็พิจารณาอาหารว่าอาหารนี่เป็นพื้นฐานมาจากความสุขภโลกสโครก เรากินเข้าไปร่างกายสร้างโดยอาหารก็สกปรกในเมื่อร่างกายสกปรกอะไรบ้างเป็นที่รักดูร่างกายของเราแล้าดูร่างกายคนอื่นถ้าอย่างนี้เป็นเอกาตารมทั้งหมดถ้าต้องการฟังละเอียดไปโวนเอาไปฟังโนสติเมื่อตัดได้สองอย่างคือคือว่าตัดความรักต่ร่างกายเสียนได้ร่างกายสกปรกก็เป็นนิพิทาย,ยาน เกิดรูเบื่อหน่ายในร่างกายทั้งหมดร่างกายเราเราก็เบื่อมันสกปรกร่างกายคนอื่นเราก็เบื่อมันสกปรกร่างกายสัตว์เราก็เบื่อมันสกปรกแต่ก็ไม่คิดทำลายเพราะมีเมตตามีกรุณาเมตตาความรักมีอยู่กรุณาความสงสารมีอยู่เบื่อจนถึงที่สุดคล้ายกับว่าร่างกายของเราร่างกายร่างกายอื่นเหมือนกับสุนัขเน่าแม่งเกาะร่างกายเหม็น อารมณ์ที่เป็นกามฉันทะมีความรักในเพศก็ดีความโกรธก็ดีก็สลายตัวไปอย่างนี้เป็นพระนาคามีขอพูดจะย่อเพร่อเวลามันน้อยนี่ลายประมาณสินาทีนี่ขอพูดถึงพระอาหารห <c oughs> ันต์เมื่อตัดสังโยชนดอห้าข้อคือสก,กายะคือว่ากามาฉันทะกับปฏิฆะได้แล้วนะต่อมาเป็นพระอาหารหันต์ว่ากันตามแบบ ก็มาตัดอีกห้าคือรูปราคะอรูปราคะมณนะอุตจาวิชารูปราคะความจริงตอนนี้ปัญญามีมากแล้วเป็นของไม่หนักรูปราคะได้กับรูปฌชานอารูปราคะคือรูปฌชานคำว่าตัดนี่ก็หมายความไม่หลงไหลในรูปรูปฌชานและรูปฌชานโดยมากท่านที่ปฏิบัติกรรมฐานบอกทำมาตั้ง20ปีไม่มีอะไรเป็นผล ก็เพราะหลงในรูปประชานและอรูปประชานเข้าใจว่ารูปประชานก็ดีอรูปประชานก็ดีเป็นของเลิศเกาะอยู่ตามนั้นก็ไม่ไปถึงไหนคำว่าฌานโลกีไม่มีการทรงตัวมันขึ้นกับร่างกายร่างกายดีฌานก็หนักแน่นร่างกายไม่ดีฌานก็ไม่หนักแน่นฌานก็สลายตัวบ้างเสื่อมไปบ้างก็เกิดความกลุ้ม รวมความรูปประชานและรูปปะชานันนสมงรายการนี้เรามีไว้เราต้องมีไม่จะทิ้งแต่ก็ไม่หลงไม่คิดว่าเราเลิศแค่นี้แล้วคํารูปประชานกับรูปประชานไม่ใช่ของเลิศเป็นกําลังช่วยปัญญาห้ามหันกิเลสตอนนี้ในเมื่อ เราพิจารณาแบบนี้แล้วก็คิดว่ารูปประชานก็ดีรูปประชานก็ดีเป็นของดีไม่ใช่ของเลวแต่เราจยติดอยู่แค่นี้ไม่ได้เราต้องก้าวต่อไปใช้กําลังรูปประชานและรูปประชานทั้งสองอย่างถ้อย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้ตามที่ได้นะบางท่านจะไม่ได้รูปประชานจะกลุ่มไม่ต้องกลุ่มคือไม่จําเป็นต้องกลุ่มถ้ายังไม่ได้รูปประชานก็ใช้แค่รูปประชานก็พอ เราไม่ต้องการเป็นพระอระหันต์ขั้นสุดท้ายคือเป็นสมิทาย,ยานอารหันต์สุขวเวโกนี่เราสอนกันขั้นสุขาสุขสโกนะวันนี้ก็ยังไม่สบายมากอยู่ไม่จะตายวันนี้ได้ยังไม่จะตายก็ตายไปถ้าขั้นสุขาสุขสโกส ก็เอาแค่รูปปัานก็พอรูปปชานที่ผ่านมามันทรงตัวเราใช้ใช้กำลังรูปปชานหรือรูปปชานด้วยก็ได้เข้าไประงับตะกิเลสโตต่อไปคือมานะการถือตัวถือตนการตัดกิเลสี่ใช้กำลังมโนยิธิช่วยตัดจะง,ง่ายมากจะพูดทีหลังจะพูดต่อไปนี้นะ,ะเจ้าเ,เทพหน้าไม่ใช่เทพนี่ <c oughs> มานะการถือตัวถือตนไม่ควรมีในเราถือไปก็ไร้ประโยชน์คนเกิดในฐานะชิ้นไรรูปร่างแบบไหนมันก็ตายด้วยกันหมดร่างางาร่างกายก็สุปกปรกเหมือนกันหมดตามหลักค้าพระอานาคามีร่างกายก็ทุดโทรมแก่เท่าเหมือนกันหมดตามหลักขอ้อนิจังร่างกายไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราเราไม่มีในร่างกายร่างกายไม่มีไม่มีในเราตามหลักข้าพระอรหนาน ในเมื่อร่างกายมันต้องพังมาถือตัวถือตนคือถือ,ถอ,ถอ,ถอร่างกายไม่มีประโยชน์วางทิ้งไปเลยกับคนกับหมูกับหมาแล้วคบคบได้หมดไม่รังเกียจกันคําว่าไม่รังเกียจก็ไม่รังเกียจในฐานะที่ร่างกายมีท่าสีเหมือนกันถ้าต่อไปก็อุทจจะอารมณ์ฟุง้งซ่านตอนนี้เปธรรมะที่พูดเนี่ยไม่ใช่คนพูดนะ เป็นหลักการคือวิชาการของอารตมักตอนนี้ารมอรัตมักยังมีลมฟุ้งซ่านอยู่จะถามว่าฟุ้งซ่านเหลวไหลน,น,นิ่บ่นหรือก็ต้องตอบว่าไม่เหลวไหลความฟุ้งซ่านของท่านยังมี <c oughs> มีบ้างเล็กน้อย <c oughs> <c oughs> คือมีมีไม่เหมือนเราคือว่าไม่ฟุ้งซ่านในด้านอากุศล บางทีเวลาภาวนาบ้างพิจารณาบ้างก็คิดอื่นเฉยไปนิดไม่เกี่ยวกับการมารมณ์ไม่เกี่ยวความโกรธบางครั้งมันเหนื่อยหนังนะาข้าวบอกเออนอนแค่นี้ก็พอวะมันตายแค่ตอนนี้เราก็ไปนิพพานได้แล้วทําให้เหนื่อยทําไมมันยังไม่ไปนิพพานไม่ได้ก็ไปอยู่โน,น่นสัมบดีพรมไปอยู่พรมชั้นที่สิบหกแล้วก็ไปนิพพานเองอาจจะฟุ้งไปนิด แต่ต่อมาถ้ากําลังดีขึ้นแต่ก็บอกเออไม่เอาแล้ววะปนิพ้านในชาตินี้เลยดีกว่าอีกนิดเดียวก็ไปอัตผลแล้วแค่ฟุงเล็กน้อยต่อมาก็ตัดโตถุใต้ยคืออวิชาตอนนี้ตัดไม่อยากไม่ง่ายแล้วเพราะทุกอย่างมีความเข้าใจหมดแต่ว่าสุขภาพาสโกนี่ก็รู้สึกหนักหนักอยู่นิดหนึง่งเพราะมองไม่เห็นของจริงยังไม่มีความเป็นทิพย์ไม่รู้จักเทวดาไม่รู้จักลม รู้จักตามพูดตามบอกแต่ว่าไม่เคยไปไม่เคยเห็นขาดทิพยคุยานก็ต้องนั่งนึกใช้ปัญญาหนักหน่อยว่าการเกิดเป็นมนุษย์เทวดาแล้วผมมันก็ไม่ดีนะมันมีทุกอย่างนี้เวลานี้เราเข้ามาถึงตอนนี้แล้วธรรมะมันก็มีทุกทุกประจําก็เคยหิวมันหิวทุกวันหนาวทุกวันร้อนทุกวันปวดอุจจาระปวดปัสสาวะมันทุก ร่างกายเปีป่ยป่วยไข้ไม่สมบายมันเป็นทุกข์ถ้าเราจะทิ้งมันไว้บังเอิญไปเผยอ,อีกชาติหนึ่งไปเกิดเข้ามันก็มันก็มีทุกข์อีกแต่เข้ามาถึงนี้เราไม่เกิดเราไปเป็นเทวดาหรือพรหมเทว,วดาหรือพรหมก็ยังต้องตองมีอารมณ์ต้องมีไงก็เทวดาหรือพรหมไม่เกิดประโยชน์เราลัดไปตัดไปหามิพานเลยคือตัทวิชา เห็นว่ามนุษย์สันโลกเทวโลกกับพรหมโลกไม่มีอะไรดีหมดดีน่ารักก็ไม่น่ารักชอบใจก็ไม่ชอบใจจิตใจมีอารมณ์เป็นสุข <c oughs> ตอนถึงอรหันต์นี่ไม่ใช่นิพิทายานแล้วตัวนิพิทายานหายไปคือกําลังนิพิทายานเขานาคามีนระยังหยาบอยู่ยังถือว่ายาบ ตอนนี้มีความรู้สึกอย่างเดียวคือสังขารุปเปขายานสังขารุปเปคายานอารมณ์มันเฉยทุกอย่างความรู้สึกต้องมีไม่ใช่ไม่คิดมีคนมาถามว่าถ้าเราเลิกคิดกิเลสไ,ไม่โกลนใจใช่ไหมถามอย่างนี้ก็ไม่อยากตอบไม่ใช่เกลียดมันเกินวิสัยคนถ้ายังมีลมให้ใจอยู่มันต้องคิด ถ้าถามว่าเฉยยังไงก็ตอบอารมณ์มันเฉยคิดเหมือนกันคิดแบบคนเฉยนั่นก็หมายความว่าทุกอย่างเห็นคนก็เฉยความรักในเพศไม่เกิดขึ้นความเกลียดไม่เกิดขึ้นถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาของร่างกายที่ธาตุสีเข้ามาประชุมกันแบบนี้มียาการสันสองมีความสกปรกโซโครกแปรนิจังไม่เที่ยงทุกครั้งเป็นทุกวัาตาสลายตัว เมื่อมีความรู้สึกอย่างนี้มันก็เฉยไม่ใช่ไปยังไงก็ช่างเพวมัน,น,มนร่างกายเป็นหน้าที่ของร่างกายจิตใจเป็นหน้าที่ของจิตใจร่างกายจะแกะ่เป็นปปหน้าที่ของร่างกายใจไม่ต้องไปช่วยมันแก่ร่างกายจะ่าป่วยก็ไปช่วยเป็นหน้าที่ของร่างกายไม่ใช่ใจอยู่ช่วยมันป่วยร่างกายจะตายก็เป็นหน้าที่ของร่างกายไม่ใจไม่ใช่หน้าที่ของใจใจไม่ต้องไปช่วยมันตาย รวมความถ้ามันไม่ตายอยากตายมันก็ไม่ตายความความอารมณ์อยากผิดปกติไม่มีในพระอรหันต์เมอารมณ์เป็นสุขด้วยความเยืกเจินเพราะสังขารุปีขาญาณคำว่าดีพิเศษในโลกไม่มีสำหรับพระอรหันต์ทุกอย่างท่านถือเป็นกกธรรมดาไปหมด เมื่อธรรมดาไปยังไงเมื่อจิตใจยอมรับต้องถือธรรมดาจิตใจก็ไม่ไวุ่นวายร่างกายแก่ก็เรืองข้องมันร่างกายป่วยก็เรืองของมันร่างกายตายก็เรืองข้องมันกรงความว่าเป็นหน้าที่ของมันไม่ใช่หน้าที่ของเราเราคือจิตเลือดเนื้อทอิศมานในกายกําลังใจพระหันอโย,โยู่จุดเดียวคือพระนิพพานแล้วก็มีพรมิหารสี่ครบทน แต่ว่าจะเมตตาควรกับการเมตตากรุณาควรกับการกรุณาไม่ใช่เมตตาสงเดชเิียงใดแต่ผิดธรรมผิดวินัยอรันก็เมตตาไว้ได้ตรงวางเฉยใช้สังขารเวรคาอย่าโกเวรคารวมความว่าตอนนี้ก็ถึงเข้าเขวอราหันต์ก็จบกันขวัญดาท่านผู้ฟังทุกท่านจงปฏิบัติตามตรญยาใสาของท่าน เพราะการปฏิบัติจริงๆนะไม่ต้องไปเอาไกลเริ่มจับตั้งแต่ประโสดาบันมาเลยดีกว่าไม่ต้องอ้อมเข้ามาใกล้เข้ามาหาจุดแล้วก็จึงรู้จุดจบสําหรับท่านนัปฏิบัติที่กลุ่มคือไม่รู้จุดจบอรรนดาท่านผู้ธบริษัทลิ้นมันก็ไม่ไม่ฟังบังคับมาไม่ได้เป็นรัวไปบ้างพูดเร็วไปบ้างเสียงเบาไปบ้างหนักไปบ้างเวลานี้ก็เลยอีก25วินาทีขอลาก่อน ขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนาะมงคลสมบูรณ์ผลผลจงมีแดบรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี